ขยับไม่ขยับ ขยับไม่ขยับ สองใจคงไม่ไหว ต้องเลือกสักทาง ตุ๊กตาสกายทูบหรือหลายคนชอบเรียกตุ๊กตาโบก จะมาคู่กับเครื่องสกายทูบเหมาะกับงานที่ขยับ ต้องการให้มีความเคลื่อนไหว ใช้วางตั้งหน้าร้านค้า มักพบเห็นได้ตามริมถนน ช่วยโบก เรียกลูกค้าเข้าร้าน มานี่มานี่ เป็นจุดหรือป้ายบอกทางได้ มองเห็นได้ระยะไกล ทำให้ลูกค้าไม่ขับเลยไป ส่วนงานยืนหนึ่ง นิ่ง ๆ สวย ๆ ต้องเจ้าตุ๊กตาพองลมเลย ใช้คู่กับมอเตอร์ เป่าลม เข้าตลอด มักใช้ในงานอีเวนต์ต่างๆ วางตั้งโดดเด่น เป็นได้ทั้งแลนด์มาร์ค หรือสัญลักษณ์ของงาน ช่วยเพิ่มสีสันและบรรยากาศในงานต่างๆ อยากได้อ้วนกลมผอมเพรียว สวยหวาน หรือน่ารักสดใส ก็จัดให้ได้ รู้ความต่างแล้วใช่ไหม ต้องการแบบไหน ปรึกษาเราได้นะคะที่ ไลน์ at Balloonwork ค่ะ
Balloon Work. Work as a play. Benefit to all concerns.